รีวิว Gpx Demon นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ จี เอ็น นะครับผม ตัวนี้เป็นทรง Naked Bike นะครับ อ่า คาร์ด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ตัวนี้ก็ไซส์ประมาณ เอ็ม เอส เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ แต่ตัวใหญ่กว่านิดนึงนะครับ เป็นทรง Naked นะครับผม สภาพนางฟ้าเลยนะครับ สภาพประมาณนี้เลยนะครับ ไม่มีตำหนินะครับ ของแต่งก็มีแค่ กาดด้านหน้านะครับ ตัวหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นปี หกสิบ นะครับ ภาษีก็ตัวนี้ปี หกห้า นะครับ เจ้าของก็ต่อไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ สตาร์ทติดตึ้มเลยนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ สภาพดีนะครับ นางฟ้าเครื่องดีนะครับผม ครับ เสียงเครื่อง เลขไมล์ตัวนี้อยู่หมื่นแปดนะครับ ใช้งานมาไม่เยอะนะครับ สภาพดีนะครับ จะไม่มีรอยถลอกนะครับ ไม่มีรอยถลอกนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม รถอยู่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง สาม สาม ห้า สาม เจ็ด นะครับ คันนี้ก็เปิดราคาอยู่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับผม สนใจก็โทรมาสอบถาม ทักมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับ ขอบคุณครับผม